ฟรีสไตล์ 50 เมตรนะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับสำหรับของน้องกู๊ดอยู่ลู่ที่ 4 นะครับ ชัญญาน้องกู๊ดบ้านสมเด็จนะครับ ตอนนี้มาขับเคี่ยวกับลู่ที่ 5 นะครับ ลู่ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 โอ้โห ตอนนี้ตัวพีคตัวท็อปของ 50 เมตรทั้งนั้นเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรายการสุดท้ายนะครับของวันนี้ ทองสุดท้ายนะครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ สุดท้ายใส่กันไม่ยั้งนะครับ เต็มที่นะครับ รายการสุดท้าย ฮิต สุดท้ายของรุ่นอายุ 9 ขวบนะครับ ลงแล้วครับ น้องกู๊ดมาแล้วครับทำได้ดีแค่ไหนครับ ขับเคี่ยวมาครับ 3 ลูกครับ 3 4 5 6 น้องกู๊ดขึ้นนำมาเรื่อมๆครับกับลูกที่ 5 ครับ 4 5 4 5 น้องกู๊ดลูกที่ 4 ครับ ดึงหนักๆเลยครับ ดึงหนักๆเลยครับน้องกู๊ดดึงหนักๆน้องกู๊ดดึงหนักๆอย่าเพิ่งหมด น้องกู๊ดอย่าเพิ่งหมด น้องกู๊ดอย่าเพิ่งหมด น้องกู๊ดขึ้นนำไปเรื่อมๆครับ ดูดิครับ จังหวะเข้าเส้นชัย น้องกู๊ดเข้าที่ 1 ไปแล้วนะครับ ด้วยเวลา 32.15 ครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ยอดเยี่ยมมาก 32.15 นะครับ ลูกที่ 5 ได้อันดับที่ 2 นะครับ 32.83 นะครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับ